ไปดูทางเรื่องของอาร์เตต้าบ้างดีกว่า
ครับ
ตอนนี้อยู่ดีๆข่าวเขาก็เนื้อหอมขึ้นมา
อืม
ว่าแบบเอ้ยมีหลายที่ไม่ความสนใจบาร์เซโลนาให้ความสนใจนู่นนี่นั่น
อ่าเด็กเก่าอาอ่าบาร์เซโลนาอยู่แล้ว
ก็ก็ไม่แปลกใจหรอกทำผลงานดี
อืม
มีคนบอกทำไมไม่ค่อยมีข่าวอาร์เซนอลเอาจริงอาร์เซนอลเนี่ยเขามาเงียบๆแต่เขามานะ
ครับ
เออแต่เขาแบบไม่ได้หวือหวาอะไรมากอะแต่เนี่ยอย่างเรื่องของอาร์เตต้าเนี่ยค่ะพอทำทีมดีมีลุ้นแชมป์ ก็มีข่าวว่าบาร์ซ่าเนี่ยสนใจเพราะเอาจริงๆก็ก็เด็กเก่าอะอย่างที่บอกแต่ทีเนี้ยมีข่าวแล้วค่ะว่าอาร์เซนอลเตรียมขยับแล้วนะคะเตรียมจะต่อสัญญากับอาร์เตต้าแล้วเพื่อไม่ให้ทีมอื่นเนี่ยมาจีบนะโดยก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาคือก็เราก็รู้กันอยู่ว่าต้องมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่นะแล้วก็ก็พยายามเหมือนแบบถามทักคนนู้นทักคนนี้อะไรอย่างงี้
เออ อืม
นะแต่เออมีข่าวถึงขั้นว่าอาบาร์ซ่าติดต่ออาร์เซนอลแล้วเลยนะ
ครับ
ว่าแบบสนใจแบบเอออะไรอย่างงี้ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยคือแจ้งกับบาร์เซโลนาไปแล้วว่าอาร์เตต้าเนี่ยจะไม่ย้ายออกจากสโมสร
อืม
คือไม่ไม่คุยแต่ยังไม่ไว้วางใจค่ะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเรื่องของแบบเอ้ย เกิดแบบเขาแอบคุยกันแล้วเปลี่ยนใจทำไงก็เลยเตรียมที่จะขยายสัญญากับอาร์เตต้านะคะโดยอาร์เตต้าเนี่ยมีสัญญากับทีมถึงปี
ครับ
สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้
อืม
ก็ค่าเหนื่อยเนี่ยอยู่ที่แสนห้า คือค่าคุมทีมอะนะแสนแสนหกแถวๆนั้นอะ
อืม ครับ
ต่อสัปดาห์นะคะอืม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เป็นข่าวว่าอะถ้าได้สัญญาใหม่ต่อสัญญาจริงแฟนๆอาร์เซนอลก็น่าจะสบายใจได้
อืม
โอ้แต่พูดถึงอาร์เตต้าเนาะก่อน ก่อนแบบก่อนหน้านี้ก็หวิดจะโดนเหมือนกันนะ
โอ้โหใช่อยู่ในแก๊งแลมพาร์ดโซชา
เออ
แล้วก็รอดปากเกี่ยวปากกามาได้
อืม
ได้แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์
อ่า คุณ คุณต้นคุณต้นคุณต้นนะคะคุณต้นเรซซิ่งบอกว่าเล่าเรื่องเชลซีกับเลสเตอร์เดี๋ยว live chat live chat live chat เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เราได้หรือ
ก็เล่าได้ก็เขารู้กันหมดนี่
รปภนั่นน่ะนะ
รู้เขารู้กันหมดเป็นข่าวเป็นเรื่องเล่า
เหรอ โอเค
คุณต๊อบเล่าเองด้วยรู้สึกถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวฉันหาก่อนฉันหาก่อนว่าคุณต๊อบเล่าเองหรือเปล่า
เอานั่นไงเอ่ยชื่อเลย
อ้าว
ใช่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 
ใช่ไหมเราจำได้ว่าเขาเล่าเองเอออ้าวส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลค่ะเมื่อกี้มีคุณกอล์ฟนิวคาสเซิลบอกขอข่าวนิวคาสเซิลหน่อย
ใช่ อือฮึ
นิวคาสเซิลมีข่าวนะคะว่าเริ่มเล็งคนอื่นแทนเอ็ดดี้ฮาวแล้วเหมือนกันป๊อป
อืม ปีนี้ก็ถือว่าแพ้เยอะ
อืม
มีแพ้ถี่ๆกัน
ใครจำได้ไหมคุณป๊อปไปไปเจอเอ็ดดี้ฮาวไว้บอกผมให้หกเดือนเขาอยู่มาตั้งนาน
ใช่
ใช่ปะโอ้แต่เขาก็เก่งนะ
ใช่ เก่งฮะเก่ง
เขาก็ทำมาได้แบบยาวนานนะคะแต่ว่าทีเนี้ยประเด็นก็คือช่วงเนี้ยเอ็ดดี้ฮาวผลงานนิวคาสเซิลไม่ค่อยดีไงทางผู้บริหารเองก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าอาจจะต้องเล็งหาอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็ตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกอยู่อันดับสิบใช่ไหมแล้วก็
อืม อืม ครับ
แชมเปี้ยนแต่จะบอกว่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย
แชมเปี้ยนลีกโทษไม่ได้หรอกโหโดนตีเสมอนาทีสุดท้ายอยู่ในกลุ่มอย่างนั้น
โทษไม่ได้ คุณ คุณไปอยู่ในกลุ่มนั้นนะแล้วรอดคือแบบมันไม่รู้จะรอดยังไงอ่ะทำดีที่สุดแล้วด้วยนะ
ใช่เอา ไอ้นาทีที่ไอ้แมตช์ที่เจอเปแอสเชอ่ะพูดกันจริงๆโดนโกงด้วย
อืม
ไอเตะบอลอัดมือแล้วจุดโทษนี่มันเลอะเทอะจริงๆเออผมเข้าข้างนะสาริกาเนี่ย
เออใช่ไหม ใช่อ่ะแต่ทีนี้ประเด็นก็คือหนึ่งรายชื่อที่มีข่าวมาคือนาเกลมันส์
อันนี้คนอาจจะงงนะว่าเฮ้ยเขายังไม่คุมทีมชาติเยอรมันเลยคือสัญญาเขาเนี่ย
เออเป็นสัญญาระยะสั้น
ระยะสั้นอยู่แค่ยูโร
ใช่ ใช่
ถ้าจบปุ๊บ
ก็ไม่รู้ว่าจะไงต่อไม่รู้ยังไงต่ออืม
จะว่ากัน ผมกล้าพูดเลยแน่เอาอีกแล้ว
อีกละ
นาเกลมันคิดถึงบอลพี่นี่หนาเชื่อเหอะเด็กหนุ่มอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้มันบ้าพลัง
สโมสร อืม อืม
ไม่มีทางอยากคุมทีมชาติหรอก
อืม
มันคันไม้คันมือ
ค่ะ
แหมเดือนหนึ่งฟีฟ่าวีครอบหนึ่งเหมือนที่มูรินโญ่บอกอะถ้าคนบ้างานอะเขาไม่สามารถคุมทีมชาติได้หรอก
อืม อืม อ่า
คิดถึงบอลสโมสรอยู่แล้วแต่ว่านาทีนั้นฮันซี่ฟลิกตัวไล่ออก
อืม
ก็ต้องช่วยชาติก่อนไม่นั้นเขาไม่ขอสัญญาระยะสั้นหรอก
ก็ต้องช่วยชาติก่อน แล้วจะบอกว่ารับเป็นแบบงานเผือกร้อนด้วยนะเพราะทีมชาติเยอรมันตอนนี้ผลงานไม่ดีนะคะ
อ่าใช่ยากเลยอ่ะ ใช่
นักเตะเก่งทั้งนั้นเลยนะแต่เอามาอยู่รวมกันแล้ววงแตกมากเลยไม่รู้ทำไมเขายังพูดเลยบอกบางทีเขาไม่เข้าใจว่าทำไมสุดท้ายเนี่ย
ใช่
ลงไปแล้วมันเหมือนไม่ได้ไม่รู้จักกันอะทั้งทั้งที่นอกเออ
เยอรมันเหรอฮะโหเยอรมันไม่มีหน้าเป้า
อืม
ที่เคยแซวว่าเลวานดอฟสกี้น่าจะเกิดผิดประเทศอ่ะ
อืม
เพราะว่าคือทีมชาติเขาแข็งแรงหมดไง
อ่า
แต่ว่าจริงๆชุดนี้ถ้าคนเป็นแฟนดีมันชาร์ปจริงๆต้องบอกว่า คือนักเตะเหมือนขึ้นมาไม่ทันนะเหมือนสเปนยุคนึงอะ
อืม อืม
ทำดีเสมอตัวนะยูโรเนี่ยบอกเลย
ใช่ อ่ะก็เดี๋ยว
<laughs> อยากเห็นเขากลับมาคุมทีมสโมสรเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
ครับ